เกรท วรินทร ดราม่าเหยียดเพศ ชาวเน็ตขุดพฤติกรรมใช้คำแบบนี้มาแล้วหลายหลายปี สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โซเชียลร้อนระอุลุกเป็นไฟอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับดราม่าเดือดแฮชแท็กเกรทวรินทรติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังจากพระเอกอย่างเกรทวรินทรได้คอมเมนต์ใช้คำเหยียดเพศชาวเน็ตขุดพฤติกรรมใช้คำแบบนี้หลายปีแล้วซึ่งโดยเกรทวรินทรได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพการถ่ายเบื้องหลังการทำงานของแก๊ปจักรินกับแคร์วงวชิราซึ่งในภาพมีแคปชั่นแค่ขึ้นเรือยังหวานขนาดนี้ในขณะที่หนุ่มเกรทวรินทรก็ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ว่าเรียบร้อยไม่ต้องเบ่ง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตขุดภาพเมื่อปี 2018 อย่างเกรทวรินทรก็เคยคอมเมนต์ในลักษณะเหยียดเพศแซวเจมส์จิรายุว่าเจมส์จิสายเหลืองนิดๆแฮชแท็กพี่เดี่ยวสายเหลืองเต็มๆซึ่งทางด้านทวิตเตอร์สุดเดือดได้วิจารณ์กันอย่างสนั่นเทียบคำพูดตั้งแต่หลายปีก่อนจนถึงปัจจุบันที่ยังคงสนุกสนานกับการเลือกการใช้คำเชิงเหยียดเพศนอกจากนี้ชาวเน็ตยังคาดเดาว่าสุดท้ายแล้วพระเอกหนุ่มเตรียมหายกาดขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการ ดักคอเดี๋ยวก็ออกมาแถลงว่าจริงๆแล้วก็มีเพื่อนเป็น LGBTQ+ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเหยียดเพศซึ่งอย่างไรก็ตามทางด้านของเกรทวรินทรก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือชี้แจงใดๆเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ